สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิว ขนมอบกรอบเครยอนชินจังรสซุปข้าวโพด สำหรับหน้าซองที่ผมหยิบมาก็จะเป็นแบบห่อละ 5 บาทนะครับ ก็สำหรับหน้าซองก็จะเป็นห่อสีเขียว ก็จะมีรูปของชินจังนะครับ แล้วก็จะมีเป็นซองใส่การ์ด ซึ่งซองใส่การ์ดก็จะเป็นสีแดง ก็จะเขียนว่า Power Card เครยอนชินจัง สำหรับหน้าซองแบบเต็มๆ ก็จะเป็นรูปของชินจัง ในชุดของหน้ากากแอคชั่นนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นซองสีเขียว สำหรับล็อตผลิต ก็จะเป็นล็อต 9 06 01 22 สำหรับซองใส่การ์ด ก็จะเป็นซองสีแดงนะครับ ก็จะเขียนว่า Power Card เครยอนชินจัง แล้วก็จะมีเป็นรูปของชินจังนะครับในชุดของหน้ากากแอคชั่น ส่วนด้านหลัง ก็จะเขียนว่าเครยอนชินจัง ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูการ์ดกันนะครับ ก็สำหรับการ์ดที่แถมมา ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับ ในการ์ดก็จะมีเป็นดาวบอก มีชื่อการ์ตูนเครยอนชินจัง มีเบอร์บอก มีรูปตัวละคร มีค่า power มีชื่อตัวละคร แล้วก็จะมีเป่ายิงฉุบนะครับ ก็สำหรับปี 2022 ทางด้านการ์ดพลังเครยอนชินจัง ก็ได้เพิ่มเบอร์ออกมานะครับ สำหรับใบนี้ก็จะเป็นเบอร์ 197 เป็นชินโนสุเกะ ส่วนด้านหลังของการ์ดนะครับ ก็จะเป็นชินโนสุเกะแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเปิดลุ้นซองที่เหลือกันนะครับ ว่าผมจะได้การ์ดเบอร์อะไรบ้าง ก็สำหรับซองที่ 2 ก็ได้เป็นเบอร์ 181 แล้วก็ซองที่ 3 ก็ได้เป็นเบอร์ 181 ก็ได้ซ้ำมาครับ ต่อมาก็เป็นซองที่ 4 ก็ได้เป็นเบอร์ 189 ต่อมาก็เป็นซองที่ 5 ครับ ก็ได้ซ้ำมาครับ ก็เป็นเบอร์189ต่อมาก็เป็นซองที่6ก็ได้ซ้ำมาครับเป็นเบอร์181ต่อมาซองที่7ก็ได้มาเป็นเบอร์89ตัวนี้ก็เป็นการ์ดในล็อตเก่านะครับ ต่อมาเป็นซองที่8ก็ได้มาเป็นเบอร์136ใบนี้ก็เป็นการ์ดล็อตเก่าครับ ต่อมาเป็นซองที่9ก็ได้มาเป็นเบอร์133ต่อมาซองที่10ครับ ก็ได้มาเป็นเบอร์44ต่อมาซองที่11ก็ได้มาเป็นเบอร์97แล้วก็ซองสุดท้ายนะครับซองที่12ก็ได้มาเป็นเบอร์135ก็เดี๋ยวเรามาสรุปการ์ดที่ได้มาในแพ็คนี้กันนะครับ ก็สำหรับขนมเครยอนชินจังที่แถมการ์ดพลังเครยอนชินจังในปี 2022 ก็จะได้การ์ดแบบใหม่นะครับที่เขาเพิ่มเข้ามาเนาะก็ได้มาทั้งหมด6ใบนะครับก็ได้มาเป็นเบอร์189นะครับ181แล้วก็เบอร์197นะครับก็ได้ซ้ำมาอยู่นะครับ ส่วนสำหรับการ์ดแบบเก่านะครับก็ได้มา1 2 3 4 5 6ใบนะครับ ก็ได้มาอย่างละ6ใบนอนะครับ ก็สำหรับใครที่จะตามการ์ดพลังเครยอนชินจังนะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ก็สำหรับล็อตเดือน 1 2022 นะครับเราก็จะได้การ์ดเบอร์แบบใหม่ของปี 2022 ด้วยนะครับก็ถ้าใครตามหาการ์ดแบบใหม่ก็ลองไปซื้อมาเปิดลุ้นกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับท่านเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ